วัสดีค่ะ วันนี้ใครที่ทำอาหารแล้วก็จะต้องสต็อกเนื้อสัตว์นะ หวานแนะนำว่าให้ทำแบบนี้เห็นหลายคนก็สต็อกเนื้อสัตว์ไว้โดยการใส่ถุงพลาสติกแยกเป็นมือๆนะคะ
ซึ่งหวาน
หวานก็เห็นว่ามันโอเคนะ แต่การใช้ถุงพลาสติกเนี่ยจะทำให้เกิดขยะเยอะมากหวานแนะนำว่าใช้เป็นทัพเพอร์แวร์พลาสติกแบบนี้หาขนาดที่พอดีในแต่ละมื้อมานะคะ ก็ถ้าเป็นเนื้อกุ้งหวานก็จะแกะกุ้งก่อนเลย เพราะว่าจะได้สะดวกในการทำนะ พอแกะกุ้งล้างกุ้งเสร็จเรียบร้อยก็เอามาใส่ในทัพเพอร์แวร์นะคะ มื้อนึงเนี่ยหวานจะใส่ประมาณ สิบถึงสิบสอง ตัวนะคะ แล้วแต่ขนาดกุ้งด้วย เนื้อกุ้งพอแกะแล้วก็เอาไส้เอาอะไรออกนะคะ แล้วก็ล้างก่อน เพราะว่าหวานรู้สึกว่าเดี๋ยวไส้มันจะติดอยู่กับเนื้ออะไรเงี้ย ก็เลยล้างก่อนนะคะ ส่วนเนื้อไก่เนื้อหมูเนี่ยหวานจะยังไม่ล้างนะ หลังจากที่เก็บใส่ภาชนะเรียบร้อย จะกินแล้วถึงจะเอาไปล้างก่อนนะคะ วิธีนี้จะทำให้เราสามารถเก็บกุ้งเนื้อสัตว์ต่างๆแหละ ได้นานมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังสดใหม่อยู่นะ จากนั้นนะคะก็ปิดฝานะคะให้สนิทนะ แล้วก็สามารถนำไปแช่ช่องฟรีซได้เลยค่ะทุกคน แต่การแช่ฟรีซนะคะก็ขึ้นอยู่กับตู้เย็นของแต่ละบ้านด้วย ถ้าเกิดบ้านไหนตู้เย็นเก่าก็อาจจะอยู่ได้ไม่นานนะคะ แต่ว่าบ้านหวานคือโล่งๆแบบนี้มันเย็นมากๆค่ะ ก็สามารถเก็บไว้ได้นานอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดเมื่อไหร่เราจะหยิบมาใช้นะคะ
และ
ก็ง่ายๆเลย เอามาละลายน้ำแข็งด้วยไมโครเวฟ หรือว่าจะทิ้งไว้ให้เขาละลายก็ได้ค่ะ แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆเลย